สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาพบกับรถเก๋งสีแดงกับ 4 แบรนด์ดังนะคะ ดาวน์น้อยผ่อนถูก แถมขับฟรี 90 วันด้วย มีรถอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย คันแรกของเรานะคะ คันนี้เลยค่ะนิสสันมาร์ชนะคะ สีแดงได้ใจมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นปี 2018 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 กว่าเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาคันนี้เลยค่ะ น้องเป็นสวิฟนะคะ ปี 2020.21 สีแดงเป็นไงคะ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 460,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 กว่าเท่านั้นเองค่ะ อีกหนึ่งคันนะคะ น้องเป็นมาสด้าค่ะ ตัวนี้เป็นปี 2019 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 479,000 ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 7,000 กว่าเท่านั้นค่ะ คันสุดท้ายของเรานะคะ น้องเป็น Ford Eco Sport ค่ะ ตัวนี้ก็สีแดงเหมือนกันนะคะ ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 350,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าเท่านั้นเองนะคะ สำหรับเก๋งทั้ง 4 คันที่เรานำเสนอไปนะคะ เป็นรถเก๋งนะคะที่อยู่ในโหมดของ Eco Car ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็เข้ามาได้เลยค่ะ เป็นรถเก๋งที่ดาวน์น้อยผ่อนถูกนะคะ และก็ได้ใช้โปรขับฟรี 90 วันอีกด้วยนะคะ เข้ามาได้ที่เราค่ะ นอบออโต้คาร์ค่ะ ทั้ง 2 สาขาเลย สาขา 1 นะคะ ฝั่งขาเข้าหาดใหญ่ติดกับวัดเนินพิชัยค่ะ สาขา 2 นะคะ ฝั่งขาไปพัทลุงติดกับปั๊มปตทท่าช้าง เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ มากันได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ